Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me. Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss. I got your wow, wow. Look at my bottom, give that a kiss. I am so super, super, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and money rolls down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me Dandy Candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, super, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me. Yo, yo, I pull up a lumber, I pull up my Louboutin, I pull up phone in my hand and ice in my bracelet and all I've got. I am so super, super, duper, I'm the front going round. I am so cool with my sexy bad hips when I am walking down. All the boys say wow, wow, girls in the back say wow, wow. Enter the party, call me Dandy Candy, 'cause I'm high, high. I am so super, super, duper, I'm the front going round. I am so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me. And now we go bananas. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me.
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ ใจคงขาดวิวหากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนแน่ดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
Okay. Yeah.
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
ใจไม่มีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ ไม่มีเกรงใจ
บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียน
ครับผมก็จากการที่เข้ามาร่วมกิจกรรม OD ในครั้งนี้นะครับ เป็นอะไรที่ ประทับใจนะ มีความรู้สึกดี ตอนแรกก็มีความรู้สึกว่า ทีมอาจารย์ เป็นใครนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้สัมผัสตรงนี้เนาะแต่พอได้มาสัมผัสแล้วแบบ มีอะไรที่เราสนุกอะแล้วก็มีความประทับใจ มีแอบน้ำตาไหลด้วย <chuckles> คือตอนแรกอะมีความรู้สึกเหมือน burnout อะมันมีความรู้สึกหมดไฟในการทำงานนะแต่พอได้เข้ามาร่วมกิจกรรม OD เนี้ยก็จะทำให้เราเหมือนแบบมีไฟในการทำงานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะครับ ก็รู้สึกรักและอบอุ่นมากมากขึ้นมากมากขึ้นเยอะเลยครับ
รู้สึกว่า มีความสุขนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่หลาย ๆ คนที่เราไม่คุ้นหน้า อาจจะเคยเห็นกันแล้วไม่รู้จักชื่อ หรือบางคนไม่เคยเห็นเลยเนี่ย วันนี้เราก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมกลุ่มเนี่ยเราก็เห็นการทำงานที่เป็นทีมอะค่ะ แล้วก็จากคนที่ไม่เคยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดสัมพันธภาพตรงนี้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเรามีความเป็นทีมเพิ่มมากขึ้น สำหรับความรู้สึกขององค์กรก็รู้สึกว่าองค์กรของเราโรงพยาบาลของเราเนี่ยมันเป็นบ้านที่สองของเรา มันเป็นที่ที่เราทำงาน เป็นที่ที่เรามีรายได้จากตรงนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักองค์กรของเราอะค่ะ
เรารู้สึกรักและผูกพัน ซึ่งพวกเราทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด เพื่ออะไรรู้ไหมคะ ก็เพื่อโรงพยาบาลของเรา เพราะโรงพยาบาลของเรานั้นยิ่งใหญ่ ทุกวันนี้พวกเราทำงานกันด้วยสโลแกนที่ว่าคนไข้คือหัวใจของพวกเราทุกคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวโรงพยาบาลสิงห์บุรี OD รุ่นที่ 1 รุ่น First Class จากการอบรมใน 2-3 วันที่อาจารย์ได้ให้ความรู้กับพวกเรา จะทำให้เรามีความรักความสามัคคีในกลุ่มนะคะ มีความ เอื้ออาทรต่อกัน ซึ่งเราจะได้นำความรู้ตรงนี้กลับไปพัฒนาองค์กรของเราให้เจริญก้าวหน้า รวมทั้ง การดูแลคนไข้ ด้วยความเอื้ออาทรให้สมกับ วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลของเราที่ว่าเป็นโรงพยาบาลที่คุณอุ่นใจต่อไปค่ะ ขอฝากโรงพยาบาลสิงห์บุรีกับ พี่น้องทุกคนชาวโรงพยาบาลสิงห์บุรีของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดีอยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดีอยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉันตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดีอยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ